คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจทำงาม ตลาดน้ำดำเนิน เพลินทำข่าวร้อยล้าน
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธ.ก.ส.สาขาราชบุรี ในสังกัดสำนักงาน ธ.ก.ส.จังหวัดราชบุรี เป็นสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ สังกัดกระทรวงการคลัง ธ.ก.ส.สาขาราชบุรี ตั้งอยู่เลขที่ 241/21 ถนนราษฎรยินดี ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี โดยการบริหารงานของนายไพบูลย์ หนาแน่น ผู้จัดการสาขาราชบุรี ธ.ก.ส.สาขาราชบุรี มีพนักงานจำนวน 21 คน และผู้ช่วยพนักงานจำนวน 2 คน เปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ ธุรกรรมทางด้านการเงิน เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15:30 น.การเดินทาง ลูกค้าส่วนใหญ่จะใช้รถส่วนตัว สาขาราชบุรีมีพื้นที่จอดรถสำหรับลูกค้า และมีรถจักรยานยนต์รับจ้าง หากลูกค้าไม่สะดวกในการนำรถส่วนตัวมา ธ.ก.ส.ด้านธุรกรรมสินเชื่อ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.มีการจัดระบบคิวเพื่อความสะดวกและเป็นธรรม มีการจัดสรรพนักงานให้บริการลูกค้าอย่างต่อเนื่อง การจัดสรรระบบการให้บริการผ่านเคาน์เตอร์บริการจำนวน 6 เคาน์เตอร์ และช่องทางพิเศษสำหรับศูนย์ราชการ เมื่อลูกค้าเข้ามาใช้บริการที่สาขาจะมีพื้นที่ให้นั่งพักคอย จุดบริการติดต่อสอบถาม โดยเฉพาะผู้ที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เช่น ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และสตรีมีครรภ์ มีการออกแบบขั้นตอนการให้บริการแต่ละประเภทอย่างชัดเจน เข้าใจง่าย มีบริเวณพื้นที่กว้างขวาง ไม่แออัด ลูกค้าสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสะดวก มีป้ายเตือนตามจุดต่างๆที่อาจเกิดอันตรายต่อผู้ใช้บริการและพนักงาน ทางสาขามีการจัดเตรียมจุดให้บริการลูกค้าที่อำนวยความสะดวกต่อผู้ใช้บริการ สอดคล้องตามความต้องการและความคาดหวังของผู้ใช้บริการ ได้แก่สัญญาณ Wi-Fi กาแฟ น้ำดื่ม จุดชาร์จแบตโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์บริการ มีแว่นตาสำหรับผู้ที่มีสายตาสั้นและสายตายาวไว้บริการ มีพื้นที่สีเขียว มีห้องน้ำบริการลูกค้า แยกชายหญิงและผู้พิการ และมีการกำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่ มีการเรียกคิวที่สามารถบริการลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดระยะเวลาการรอคอย ซึ่งทั้งหมดเป็นการให้บริการลูกค้าแบบ One Stop Service สาขามีพนักงานให้บริการในจุดแรกรับ เพื่อจัดระเบียบการเข้าใช้บริการ ให้คำแนะนำในการทำธุรกรรมต่างๆ รวมถึงการอำนวยความสะดวกในการเข้าใช้บริการสาขา สาขามีการประเมินผลความพึงพอใจณจุดให้บริการเมื่อใช้บริการเสร็จสิ้น และสามารถประเมินความพึงพอใจในการให้บริการภาพรวมผ่าน QR Code มีกล่องรับฟังความคิดเห็น มีห้องรับเรื่องราวร้องทุกข์ และมีสายด่วนสำหรับรับเรื่องร้องเรียน เพื่อนำข้อติชม ข้อเสนอแนะต่างๆ จากลูกค้ามาปรับปรุงการให้บริการต่อไป นอกจากนี้ผู้รับบริการยังสามารถใช้บริการผ่านช่องทางอื่น ๆ ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ได้แก่ ตู้กดเงินสดอัตโนมัติ ตู้รับฝากเงินอัตโนมัติ ตู้ปรับสมุดอัตโนมัติ รวมถึงการใช้บริการผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งธนาคารได้พัฒนาขึ้นมาในรูปแบบแอปพลิเคชัน ธ.ก.ส. A-Mobile ที่ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมได้ด้วยตนเอง และ LINE BAAC Family ที่สามารถให้บริการแจ้งเตือนเงินเข้าออก ธ.ก.ส.สาขาราชบุรี มีความพร้อมที่จะก้าวไปสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก Government Easy Contact Center หรือ GECC ให้บริการประชาชนด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย และได้รับความพึงพอใจสูงสุด เพราะความประทับใจในการบริการคือความสุขในการทำงานของเรา
ธ.ก.ส.ร่วมยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรไทย สู่สังคมที่ภาคภูมิ